สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็คงจะรู้นะคะว่าโม love ทุกอย่างที่เป็นอาหารทะเลสุดๆเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาทำเมนู
เออ Spaghetti เคอรี่โป๊ะแตก
ค่ะ เพื่อนๆครับโป๊ะแตกจริงๆเลยนะคะ
<laughs>
ที่โมชอบมากๆนี่คือโมมาที่บ้าน
โป๊ะแตก
คุณแม่ทำให้โมทานแล้วโมบอกกับแม่ว่าเฮ้ยแม่มาเหมือนกับประเทศอิตาลีกับประเทศไทยมาแต่งงานกัน แล้วออกลูกมาเป็นเมนูนี้นะคะ
แล้วคุณผู้ชมคะ
อร่อยสุดๆ
คนเดียวนะคะ สองจานหนึ่ง เนี่ยค่ะ
อุ้ยก็เพื่อนๆครับเพราะเวลาเราทานนี่เราไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้นเลยเรารู้สึกแต่ความอร่อย
ใช่
กลมกล่อมเผ็ดเผ็ดนิดนิดมีความครีมครีมมันมันแซ่บแซ่บว่าแล้วโมน้ำลายไหลเองแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆไปลุยครัวกันเลยค่ะ
อืม เส้นนะ ไปแล้วล่ะค่ะ <laughs> ใช่
ลุยครัวกันเลยค่ะเพื่อนๆ หั่นหัวหอมให้เป็นชิ้นบางๆ หั่นต้นหอมไม่สั้นไปไม่ยาวไปให้พอดีคำค่ะ เช่นเดียวกันหั่นขึ้นช่ายให้พอดีคำ ขาดไม่ได้เลยพริกค่ะเพื่อนๆ หั่นพริกให้เป็นเฉลียงเฉลียงนะคะ วันนั้นแม่กับโมใช้พริกสองเม็ดค่ะ พอน้ำเดือดปุ๊บ ก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ของเราลงไปต้มในหม้อ วันนั้นแม่กับโมใช้สปาเกตตี้โฮลวีต คือสปาเกตตี้ที่ไม่ได้เอารำออกนะคะเพื่อนๆ จะทำให้อิ่มนานๆค่ะ ดีตรงนี้แหละ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ต้มให้สุกค่ะ หันมาผสมน้ำพริกเผากับกะทิหรือวิปปิ้งครีม ก็จะได้ซอสหอมๆ แซ่บๆ มันๆ หวานๆ สปาเกตตี้ของเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ คราวนี้ใส่น้ำมันกระเทียมลงไปผสมนะคะ นอกจากจะทำให้เส้นไม่ติดกัน ให้เส้นเป็นลื่นๆแล้ว ยังหอมน้ำมันกระเทียมสุดๆด้วยค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน ใส่หัวหอมลงไป พอหัวหอมเริ่มใส ก็ใส่ซีฟู้ดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ วันนั้นแม่กับโมได้ซีฟู้ดแบบครบเซตเลยนะคะ หอยแมงภู่ กุ้ง ปลาหมึก เตรียมผงเคอรี่เอาไว้ แล้วก็ใส่ผงเคอรี่ลงไป จะมีความเป็นอินเดียนะคะเพื่อนๆ แล้วเพิ่มกลิ่นหอมสุดๆเลยล่ะค่ะ ใส่ขึ้นช่าย ต้นหอม นี่นะคะ ผัดให้เข้ากันสักครู่หนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาวิปปิ้งครีมที่เราผสมเอาไว้ตะกี้ ตัวนี้จะเพิ่มความอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมพริกด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วคุณแม่หวานเขาใส่ white wine ไวน์ขาวลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ มันเลยยิ่งมีความแบบยุโรป แล้วก็ความหอมขึ้นมามากๆเลยล่ะค่ะ ใส่เส้น Spaghetti ที่สุกแล้วลงไปผัดกับทุกอย่างให้เข้ากัน ปรุงรสชาติด้วยพริกไทย ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ใส่ชีสพาเมซานลงไปด้วยตอนจบ โมชอบมากๆเลยค่ะ โมเลยบอกให้คุณแม่หวานใส่ลงไปเยอะๆเลย แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เมนู Spaghetti ที่แซ่บๆ มันๆ ครีมๆ มีทั้งความเป็นไทย ความเป็นอิตาลี ความเป็นอินเดีย แหมอินเตอร์มากๆเลยค่ะ เมนู Spaghetti ของเราเมนูนี้ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ รับรองติดใจกินไม่หยุดเหมือนโมนี่แหละค่ะ คุณแม่หวานทำขึ้นมาให้เยอะเลยแหละค่ะเพราะว่า
เพราะว่าเขาจะเอาไปด้วย
ใช่ โมจะเอาไปด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วคุณแม่กลัวว่าจะไม่พอ เพราะโมเน้นว่าขอเยอะๆหน่อยนะคะ
ใช่ใช่ แล้วคุณผู้ชมเขาบอกโอ้ยออกกำลังคุณแม่ค่ะซิกแพคไม่เกิดเลยค่ะ
ไม่ขึ้นค่ะ
ก็บอกอย่าไปโทษคนที่เขาสอนออกกำลัง
อืม
<laughs> ตัวเองทานไม่หยุดค่ะก็มาทานชิมยั่วคุณแม่หิวน้ำลายไหลยืดตรงนี้เหมือนกัน
อืม จริงค่ะเพื่อนๆลองทำดูให้ได้เลยนะคะ
<laughs> มันอร่อย ค่ะ
เนาะ
นะรสชาติของทะเลด้วยนะ
อือหือ
ผสมกลมกลืนมันก็ออกมา
สำหรับวันนี้นะคะ แม่ลูกคู่นี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ เพราะจะรีบไปทานกันแล้วล่ะค่ะ
ใช่
ทนไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่หวานกับโมเสมอ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บุญรักษา
พระคุ้มครองนะคะ
We love you
We love you
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ โชคดีนะคะ
เอาส่งจุบไปให้นะ
<laughs>